ที่ทำลอดช่องไม่ต้องซื้อแล้วค่ะแฟนทำให้ ฉลาดนะ โอ้
จริงนะอย่าพูดความจริงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย
นี่ทำสีขาวค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะบีบละ
ข่มขู่ให้เรากลัวว่าอย่าเปิดเผย
เรือเนี่ยแต่งตัวธรรมดามาก ยกเว้นแตงโมที่แต่ง ส่วนเงินเท่าไหร่แม่บอกไม่แน่ใจเพราะน่าจะยังไม่ได้จ่ายเงิน ส่วนกรณีไฮโซปอบอกจะเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดเมื่อสักครู่เราบอกเนี่ยนะก็บอกพรุ่งนี้เดี๋ยวพูดทั้งหมด คุณแม่บอกก็เป็นเรื่องดีถ้าจะออกมาพูดความจริง ออกมาบอกว่า5คนวันนั้นเป็นยังไงแต่จะพูดหมดหรือเปล่าล่ะ แม่ก็บอกอีกช่วงเช้าที่ผ่านมาฮะไปเจอซี
เห็นไหมคะ
มีแผ่นเพลงร็อกวงที่มีเนื้อหาเพลงรุนแรงมีข้อความที่อ่านไม่รู้เรื่อง
เอาขวดแล้วทำนะนี่ทำเองหม้อทำเอง
แต่แม่เชื่อว่าน่าจะมีคนเขียนอะไรบางอย่างก็เลยจะเอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสอบสวนด้วยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ
ก่อนที่จะทำเป็นตัวนะป้าก็เช็ค ดูแล้วล่ะ ป้าไม่ได้เอาแป้งมันของเมืองไทยนะเพราะมันนุ่ม อันนี้ป้าเอาแป้งมันของ ประเทศเขานะ ตัวมันแข็งดี เดี๋ยวป้าจะนะให้ดู อาทิตย์นี้กินแต่ของหวานค่ะ นี่แฟนทำเครื่องบีบให้นะ ตัวอ้วนดีไหมคะสีขาว น้ำหนักไม่เพิ่มหรอกค่ะกินนิดเดียว กวนลอดช่องอีกแล้วค่ะ แบ่งไว้แล้วไงก็เลยทำให้มันหมด นี่สีเขียวตอนนั้นสีขาว ฮ่า ตัวสั้นตัวยาว ได้อ้วนตุ้ยนุ้ยดีค่ะ สวยงามค่ะ ไม่ได้ใช้เหมือนอยู่เมืองไทยเรานะออกนอกบ้านได้กิน วันนี้ต้องหัดทำเอง
ลอดช่อง นี่ขนุนนะคะ ลูกขนุน